เรื่องราวที่เกิดขึ้นเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน ประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมจำไม่มีวันลืมเลย เพราะเป็นประสบการณ์แรกในชีวิตผมที่เจอเจอเรื่องหลอนของชีวิตผมที่เกิดขึ้นมาเลย ตอนนั้นผมอายุกำลังประมาณเป็นวัยรุ่นอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์พอดี ในตอนนั้นผมไม่ได้เรียนต่อ แต่ผมทำงานแล้วที่กรุงเทพมหานคร ตอนนั้นเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนพอดี พอถึงช่วงเทศกาลตรุษจีนทางเฒ่าแก่ที่ทำงานผมก็มีวันหยุดให้หลายวัน เพราะเฒ่าแก่ที่ทำงานเป็นคนเชื้อสายจีน ซึ่งพวกผมก็เดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดกันทุกปี แต่ละคนก็อยู่คนละจังหวัดกัน ไปแยกย้ายนั่งรถกันที่หมอชิด ฝั่งทางผมรอเวลารถออกก็ประมาณสองทุ่ม ซึ่งผมกับเพื่อนๆก็ต่างไปคนละทางกัน พอรถทัวร์วิ่งมาถึงบขส.ที่บ้านอำเภอของผม ในตอนนั้นผมดูเวลาในมือถือ ซึ่งมือถือตอนนั้นทุกคนต่างก็มีมือถือรุ่นโนเกีย สามสามหนึ่งศูนย์ ของผมในตอนนั้นเวลาตีสองน่าจะพอดี รถทัวร์วิ่งเร็วและช่วงเวลานั้นไม่ค่อยจะมีรถวิ่งกันมากเท่าไหร่ เหตุเพราะว่าไม่ใช่ช่วงเทศกาลใหญ่ของไทย ไม่มีคนเดินทางกันสักเท่าไหร่ อีกอย่างทางบ้านของผมก็เดินทางไม่กี่กิโลเอง จากกรุงเทพมหานครแค่ สี่ร้อย กว่ากิโล ในช่วงเวลาตีสองที่มาถึงจะไม่ค่อยมีรถวิ่งไปยังหมู่บ้านของผมสักเท่าไหร่ เพราะรถเขาจะออกในช่วงตีห้าครึ่ง ผมจึงโทรบอกพ่อกับแม่ให้หารถมารับผมหน่อย ผมก็นั่งรอสักพักก็มีรถพ่วงข้างวิ่งตรงเข้ามาหาผม ซึ่งรถพ่วงข้างคันนั้นเป็นรถของพ่อผมเอง ในตอนนั้นเขาจะฮิตกันมากกับการที่เอารถมอเตอร์ไซค์มาทำพ่วงข้าง เพื่อให้นั่งไปกันได้หลายคน คนแถวนั้นเขาจะเรียกว่ารถซาเล้ง และเมื่อพ่อขี่มาถึงแล้วจอดผมก็ยกมือหวัดดีพ่อ แล้วพ่อก็บอกว่ารีบเอากระเป๋าใส่รถแล้วขึ้นรถจะได้กลับถึงบ้านพักผ่อนกันไวๆ ผมจึงรีบขึ้นรถพ่วงข้างพ่อแล้วพ่อก็ขับออกจากบขส.แห่งนั้นไม่ถึงยี่สิบนาทีก็ถึงบ้านของผม พอมาถึงบ้านก็เห็นแม่นั่งรออยู่หน้าบ้านแล้ว แล้วแม่ก็ลุกมารับกระเป๋าจากผม แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันตามประสาพ่อแม่ แล้วผมก็รีบเข้านอนพักผ่อน เพราะตอนนั้นยังไม่สว่างมากเลย พอตื่นขึ้นมาตอนเช้า แม่ก็พูดให้ฟังว่าคืนนี้จะมีงานมีหมอลำมาแสดงที่หมู่บ้านใกล้ๆหมู่บ้านเรา ผมก็ดีใจที่จะได้ดูหมอลำ เพราะไม่ได้ดูมา สองถึงสาม ปีแล้ว หลังจากไปทำงานที่กรุงเทพ พอถึงช่วงเวลาค่ำๆ ผมก็รีบอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะไปดูหมอลำ และคนที่จะไปด้วยก็มีแค่ลุงพ่อกับแม่ ผมแค่นั้น ผมไม่ได้ไปกับพวกเพื่อนหรือวัยรุ่นแถวบ้าน เพราะกลัวไปกับคนพวกนั้นจะไปมีเรื่องชกต่อยตีกัน เพราะวัยรุ่นแถวบ้านมีงานหมอลำทีไรมีแต่เรื่องตีกันทุกที ผมเลยไม่อยากยุ่งสักเท่าไหร่ อยากกลับมาพักผ่อนและมาสนุกมากกว่า พอใกล้ถึงเวลาการแสดงหมอลำ ผมกับพ่อและแม่ลุงก็ได้นั่งรถซาเล้งกันไปที่หมู่บ้านใกล้ๆที่มีงานหมอลำ พอไปถึงก็เห็นว่าหมอลำกำลังทำการแสดงอยู่พอดีเลย พวกผมจึงพากันไปจับจองหาที่นั่งกันทันที พอดูการแสดงหมอลำไปได้สักช่วงระยะหนึ่ง ตอนนั้นที่จำได้น่าจะประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนพอดี แม่ก็ได้เอ่ยปากชวนทุกคนที่มาด้วยกันกลับบ้าน เพราะดูท่าทีช่วงนั้นพวกวัยรุ่นกำลังเขม่นกัน กลัวจะโดนลูกหลง และตอนนั้นผมกำลังง่วงนอนกันอยู่พอดี เลยตกลงกลับกันก่อนที่หมอลำจะเลิก ลุงของผมทำหน้าที่เป็นคนขับซาเล้ง ผมเป็นคนนั่งข้างหลังคนขับ ส่วนพ่อกับแม่นั่งฝั่งคนนั่งด้วยกัน พอพวกเราทั้งสี่คนขี่รถมาถึงช่วงหนึ่งสักพักจนถึงกลางทาง แถวนั้นเป็นถนนลาดยาง ทางก็มืดมาก อีกอย่างไฟหน้ารถซาเล้งก็ไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่ แต่ก็พอมองเห็นถนนอยู่ข้างหน้าอยู่ ในวินาทีนั้น หางตาของผมก็มองไปทางข้างหน้า ผมเหลือบไปเห็นมีคนเดินอยู่ข้างๆทาง มองออกไปข้างหลัง ก็รู้ว่าเป็นเหมือนรูปร่างผู้หญิง พอรถวิ่งเลยไป ผมก็มองเห็นผู้หญิงคนที่เดินอยู่ข้างทางนั้น ในอ้อมกอดของเขาได้กอดเหมือนเด็กสักประมาณ สี่ถึงห้า ขวบเห็นจะได้ เธอได้เดินไปข้างหน้าไปทางเดียวกันกับหมู่บ้านของผม ผมจึงนึกในใจอยู่คนเดียวว่าทำไมดึกดื่นขนาดนี้ยังมีคนอุ้มลูกเดินอยู่ข้างทาง เมื่อผมคิดได้อย่างนั้น ผมจึงบอกกับลุงผมว่าให้รับผู้หญิงคนนั้นไปด้วยหน่อย เพราะสงสารเด็กและอีกอย่างกลัวอันตรายจะเกิดขึ้นกับพวกเขา ลุงลุงจอดรับเขาไปด้วยหน่อยลุง และลุงได้ยินผมพูดแบบนั้น ลุงผมยิ่งบิดคันเร่งซาเล้งคันนั้นให้เร็วกว่าเดิมอีก ส่วนผมก็งงๆ และลุงได้บอกกับผมว่าเอ็งอยู่เฉยๆ อย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้ และผมก็ได้สังเกตเห็นสีหน้าของแต่ละคน พ่อกับแม่สีหน้าในตอนนั้นเหมือนตกใจอะไรสักอย่าง แต่ไม่พูดอะไรเลย ผมจึงเงียบสักพัก เลยตรงจุดนั้นมานิดนึง ผู้หญิงคนที่อุ้มลูกคนนั้นก็มาเดินอยู่ข้างหน้ารถของพวกผมอีก คราวนี้ผมคิดในใจแล้วว่าไม่น่าจะใช่คนแล้ว ช่วงวินาทีนั้นก็รู้สึกขนลุกมาเองอย่างบอกไม่ถูก แค่เสี้ยววินาทีดังกล่าว ผู้หญิงคนนั้นก็เงยหน้าขึ้นมายิ้มให้ผม แล้วผมก็ได้ยินเขาพูดว่า ให้ไปส่งหน่อยลูก ฉันไม่สบาย และนางก็วิ่งตามรถที่พวกผมนั่งมา ทันใดนั้น ลุงผมก็บิดเร่งรถอย่างไว ผมมองไปข้างหลังอีกครั้งก็ไม่เห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่แล้ว พอสักพักพวกเราก็ได้มาถึงบ้านของผม และลุงกับพ่อแม่ผมก็พูดกับผมพร้อมกัน เมื่อกี้เอ็งเห็นอะไรไหม ผมจึงตอบท่านไปว่าเห็นผู้หญิงอุ้มลูกแล้วบอกไปส่งหน่อย ลุงผมก็ตอบกับผมว่าเอ็งคงเจอดีเข้าให้แล้ว แล้วพ่อกับแม่ผมและลุงก็เล่าเหตุการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้นให้ผมได้ฟัง ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนในหมู่บ้านใกล้กับเรานี่แหละ เขามีลูกน้อยประมาณสี่ขวบ และตอนนั้นลูกน้อยของเขาไม่สบายเลยจะพาลูกไปหาหมอ แต่ตอนนั้นมันดึกมากแล้วไม่มีคนพาเขาไปเลย ผู้หญิงคนนั้นจึงขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปเอง พอขับมาถึงจุดที่เราเจอนั่นแหละ มีรถกระบะคันหนึ่งวิ่งมาด้วยความเร็ว ชนเข้าไปท้ายรถของสองแม่ลูกนั้นตกลงข้างทางไปในที่นาของชาวบ้าน เหตุผลที่กระบะคันนั้นชนเพราะรถมอเตอร์ไซค์ของสองแม่ลูกนั้นไม่มีไฟท้าย กระบะจึงมองไม่เห็นจึงชนเข้าอย่างจัง ทำให้ทั้งแม่และลูกได้เสียชีวิตพร้อมกัน ตรงนั้นเลย ไปยังไม่ถึงโรงพยาบาลเลย หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นได้ประมาณยังไม่ถึงเดือน ก็มีคนเดินทางมาทางถนนเส้นนี้ ได้เจอกับผู้หญิงอุ้มลูกและได้ลองเรียกกับผู้คนที่ผ่านมาเส้นทางนี้ ให้พาไปส่งที่โรงพยาบาลที จนผมได้เป็นผู้โชคดีได้มาเจอกับตัวนี่แหละครับ อีกอย่างเรื่องราวเหตุการณ์ก่อนที่ผมได้มาเจอนี้ เกิดขึ้นก่อนที่ผมจะกลับบ้านแค่สี่เดือนเอง